วันนี้เรามาทดสอบเสียงอีกแล้วนะครับว่าเสียงมันแตกไหมนะ ถ้าเสียงไม่แตก เราก็จะหาอะไรมาทุบ หรือว่าถ้ามันแตก เราก็จะเอาอะไรมาจุด ฮัลโหล 1 2 3 ทดสอบ ทดสอบ one two three four one two three four five สวัสดีครับ เสียงแตกไหมครับ 4 5 6 <laughs> มาเร็วจัง ได้ยินเสียงบ่ครับ อ๋อ แม่น้ำเซาะทรายก็มา แม่น้องไผ่ก็มา แอดตะวันก็มานะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งมาคนแรกเลยนะ วัวน้อย งัวน้อย งัวน้อยพะนะ สวัสดีกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ครับ ได้ยินเสียงบ่ ผู้ใดได้ยินเสียงกด1ผู้ใดบ่ได้ยินเสียงกด2พอได้ยินกันอยู่นะ ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IT and Travel จักเสียงแตกหรือบ่เสียงแตก ปกติมันเสียงมันสิแตกนะ ก็เลยบ่ค่อยอยากไลฟ์ปานใด สรุปแล้วเสียงบ่แตกเนาะ เป็นจั่งใดครับ สบายดีกันสุผู้สุคนบ่ครับ มีไผติดโควิดแหน่ มีไผติดโควิดแหน่น้อ น้ำเซาะทรายสวัสดีค่ะ แม่น้องไผ่ คิดถึงทุกท่านเลยว่าซั่น เสียงบ่แตก โอ้ โชคดีนะ <laughs> ปกติเสียงมันจะแตกไหม ก็เลย บ่ค่อยมั่นใจในการไลฟ์ อ๋อ โอเค โอเค เพราะว่า ไลฟ์สดผ่านไอ้ แอปพลิเคชันอื่นมันแตกไหม อันนี้ไลฟ์สดผ่านไอ้ YouTube โดยตรง สรุปแล้วบ่แตกเนาะ เดี๋ยวจะออก ยังปลอดภัยกันดีทุกคน อ๋อ โอเค ดีแล้ว ดีแล้ว บ่ติดก็ดีแล้ว ถ้าติดมัน มีปัญหาหลายอย่าง รักษาโตกันให้รอดเด้อ ผ่านมาแล้วทุกซีซั่น ผ่านมาแล้วทุกซีซั่น ขอให้รอด ซีซั่นนี้ก็ขอให้รอด โอมิครอน ขอให้ทุกคนรอดจากโอมิครอน ทั้งหมด 4 ท่าน มีไผอีกแน่นี่ ถ้าบ่ได้เอิ้นชื่อ ขอโทษขออภัยเด้อครับ ไอ้ มือถือเครื่องนี้กล้องเขาเอาไว้ หิม ข้างล่าง เวลาเราแตะหน้าจอจั่งซี้ปุ๊บ มันสิเห็นแต่มือเรานะ ซีซั่นนี้แหละค่ะ จะรอดหรือเปล่า <laughs> รอด อันนี้มาแรง อันนี้มาแรงค่ะ ขนของทั้งคืน อิหยังน้อบาดนี่ ขนของเฮ็ดหยังน้อบาดนี่ อย่าบอกนะว่าหนีภัยสงคราม ว่าแล้ว สงครามโลกครั้งที่3คันเขาบ่เจรจากันเกิดแน่นอน เตรียมตัวเลย สงครามโลกครั้งที่3เพราะว่า ประเทศรัสเซียเขาเจ้าให้ ประชาชน ขายเงินต่างชาติให้มาซื้อ ให้ซื้อรูเบิล ขายเงินต่างชาติไป 80% ให้กลับมาซื้อเงินรูเบิล นั่นเด้ มีคนยืนยันแล้วนะ มีแน่นอน เพราะว่ามันสิเกิดการคว่ำบาตรเนาะ เวลาพระไปบิณฑบาตเพิ่นเตะสะดุดก้อนหินไหม บาตรเพิ่นก็เลยคว่ำไหม เขาอาจจะมีการคว่ำบาตรเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าเบิ่งเด้อ เมื่อวานมาล้านแปดทันทหารสหรัฐ พระอด แม่น <laughs> ถ้าเกิดการคว่ำบาตรนะ พระอด <laughs> พระจ่อยคักๆ <laughs> ขอบคุณแม่น้องไผ่ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณแอดตะวัน แอดวัวน้อย แม่น้ำเซาะทราย แล้วก็ไผอีก ที่ยังไม่ลืมห้องนี้เนาะ ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม มาทักทายกันซื่อๆเด้อ พอให้หายคิดถึง ตะวันก็หยุดค่ะวันนี้ อ๋อ โอกาสดีค่ะ พระจะได้ลด <laughs> ความอ้วน <laughs> แม่น้องไผ่ก็ว่าไปนะ <laughs> ความคิดดีมาก พระจะได้ลดความอ้วนว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> 0980802565 อิหยังเนาะบาดนี้ มื้ออื่นบ่ เลขสิออกมื้ออื่นบ่ วันนี้เราจะมา คิดถึงทุกๆคนไอทีไม่ค่อยไลฟ์ กันยังว่าเจ็บขากันยังว่า เวลาไลฟ์เนี่ยมันต้องใช้ขา ถ้าบ่มีขาไลฟ์เนี่ยมันไลฟ์บ่ได้เดะ มีคนแนะนำบอกว่าให้ตัดขาออก ตัดขาถิ้ม คันมันยาก <laughs> คันมันยากนำขา <laughs> เบอร์โทรค่ะ ลายวัวน้อยหาย อ๋อ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำผัก ผักที่ปลูกตามธรรมชาติ ผักที่เราปลูกก็มีผัก อันนี้ ผักอันนี้ โอ๊ย ผักสลัดนั่นเอง ทดสอบแนวใดอาจารย์ดิ อ้าว ลุงโลดก็มา เอ้ย ลุงอรุณ <laughs> ลุงอรุณ ทดสอบเสียงไหม เวลาไอ้ถ่ายทอดสดยามใดเสียงมันแตกไหม เสียงมันแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันนะ เฮ็ดให้คนฟังรำคาญไหม ก็เลยมาทดสอบเสียง ในที่สุดเราก็ ถ่ายทอดสดโดยตรงจาก YouTube นั่นแหละ ถ่ายทอดสดจาก YouTube อะ ถ้าเสียงมันดีโอเคตามที่ว่าก็ เดี๋ยวสิได้ ต่อไปก็สิบ่ต้อง ถ่ายทอดสดผ่านแอปอื่น ทุกคน รู้จักผักอันนี้ไหม ผักอันนี้ไหม ผักสลัด นี่ ใส่ไม้โตโต โอ้ โอเวอร์โพดไม้โตโต อันนั้นมันสำหรับนักข่าว เราบ่ได้เป็นนักข่าวเด้อ ไมค์โตโตมันเป็นไมค์ไอ้ เขาเอิ้นไมค์บูมบ่ ไมค์บูม มันจะดูดเสียงไกลๆได้ ดูดเสียงดี อันนี้เราแค่เอาเสียงใกล้ๆให้มันชัดก็พอละ แบตเตอรี่หมดค่ะ ขอบคุณค่ะทุกท่าน อิหยัง อ่านดีๆดิโตไข่วะ <laughs> โต โอ้ยจักละบ่ได้มีงบหลายปานนั้นดอก เอาแค่คุยกันรู้เรื่องนี่ก็พอแล้ว ผู้ใดมีงบก็ส่งมาให้แหน่ ครับผม โชคดีเด้อ ขอให้รอดปลอดภัยจากโควิด และสงคราม คันเกิดสงครามก็อพยพไปประเทศที่เขาบ่สู้รบนั่นแหละ บาทหนึ่ง บาทหนึ่งพอหรือเปล่าคะ บาทหนึ่งก็พอได้อยู่ดอก ถ้าคว่ำบาตรก็คือสิอด บาทหนึ่งก็ได้ แต่ว่าบ่ให้บาทคว่ำก็พอแล้ว พ้อกันเทื่อหน้าจะอพยพไปรัสเซีย <laughs> โอ้โอ้โหโอ้ไปรัสเซียเลยว่ะโอ้ผู้ใดรถบรรทุกพระมาล่ะพ่อใหญ่แบทแมนไปรับพระ รับพระมุกดาหาร โอ้คือไปเร็วมาเร็วแต่ว่า คว่ำบาตรไม่เท่าไหร่ คว่ำบาตรไม่เท่าไหร่ อย่าคว่ำพระเด้อ นี่ผักที่เราว่านะครับเนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้จะลง cover เพลง วารุณี แสง วารุณี แสงวังวง แสงวังวง ข้อความแม่น้องไผ่หาย ผู้ใดเป็นแอดมินกับแสดงข้อความให้เพิ่นแหน่เด้อ ข้อความเพิ่นหาย กดแสดงข้อความ อย่ามาเปลี่ยนนามสกุล <laughs> ขม นี่ผักสดๆ ชื่อจริงสกุลจริง ถ้าแจ้งมาก็จะกดแสดงให้อยู่ค่ะ อ๋อ แบตเตอรี่ใกล้จะหมดเหมือนกัน เหลือ 20% หวาน อร่อย แบตเตอรี่จะหมดแล้วพี่น้อง ขอตัวลาแค่นี้เด้อ เดี๋ยวมื้อหลังค่อยมาเจอกันใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เดี๋ยวสิลงเพลง เร็วๆ นี้ล่ะ เดี๋ยวจะลงเพลง เพลงคัฟเวอร์ เอาลงช่องนี้แหละ บ่รู้ว่าสิละเมิดลิขสิทธิ์บ่ ละเมิดก็ลงโลดเนาะ <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน นอนหลับฝันดีเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน บาย <laughs>